วันนี้หล่อจ้างขอบคุณพี่ข้าวโอ๊ตค่ะเพิ่งไปตัดผมมาเพราะว่า ไม่ใช่ตัดเพราะว่าอะไรตัดเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็คือทั้งถ่ายรายการแล้วก็ถ่ายละครรัวๆไป ก็เลยแบบต้องใส่วิกและไม่อยากให้วิกอ่ะมันต้องติดกาวมันจะติดกับจอนตรงนี้ <laughs> แล้วเวลาแบบกาวมันติดจอนมันล้างออกยากก็เลยแก้ปัญหาด้วยการไปตัดผมให้มันสั้นแบบนี้ไปเลยถ้าไม่เกรงใจก็คือจะโกนแข่งกับพระไปแล้วนะคะ <laughs> เวลาใส่วิกแล้วผมสั้นมันมันมันจะดูธรรมชาติค่ะถ้าผมยาวแล้วแบบจอนเป็นคนจอนเยอะ แล้ววันนี้ไปได้ไปเดินไอ้นี่มาไปได้ตัว มีดโกนอะไรนะ หมดไปสองหมื่นกว่าบาท
อืม
<laughs> กล่องสวยยี่ห้อไหนพี่แป้งมาดูหน่อยสิอยู่ไหนไม่รู้ เป็นเป็นไอเทมที่ต้องมีสำหรับคนที่แบบ
อะไรแม่ค้าบอกว่าดีที่สุดในโลก
แม่ค้าบอกดีที่สุดแล้ว <laughs> ไม่รู้ประชดหรือเปล่าอืมห้ามโกนแล้วนะเลี้ยงยาวๆไปเลยไม่ได้ค่ะต้องปลูกผมก่อนเดี๋ยวไปปลูกปีหน้าปลูกผมแล้วให้ผมมันขึ้นสม่ำเสมอก็จะก็จะไม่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 ตัดแล้วค่ะก็จะไว้ทรงแล้ว
บราวน์
นี่ ยี่ห้อบราว
บราวน์
หรืออะไรไม่รู้ดูแม่ค่ะคนขายบอกดีที่สุดแล้ว <laughs> ทำไมแม่ไม่ยิงเลเซอร์กำจัดขนอันนี้พูดตรงๆนะคะทำเลเซอร์ต้องสม่ำเสมอ เสมอและเลเซอร์เจ็บ เจ็บแต่จบแต่มันเจ็บ ยิ่งเป็นคนขนเยอะเพราะว่าเลเซอร์มันจะจับไอไอไอตัว ตัว ลาก ลากขนน่ะที่มันดำๆอ่ะแล้วเราเป็นคนขนเยอะ เจ็บ เจ็บมากเจ็บจนแบบร้องร้องโอดโอยอ่ะแต่ถ้าคนทนได้แล้วไม่ค่อยแล้วถ้าเป็นคนที่แบบขนเส้นเล็กมันก็จะไม่ค่อยเจ็บแล้วเราเป็นคนแบบเนี่ยโอ้โหขนมันแบบ มันหนาค่ะแล้วมันเส้นใหญ่แล้วมันเจ็บ แล้วก็อีกอย่างคือไม่มีเวลาด้วย ก็เลยแบบอืม อะไรอ่ะเอากำไงว่าเออเอา
สุภาพ
แต่ละคน
แต่ละคน
เป็นคนขนดกจริงค่ะจริงๆมันขึ้นทุกทุกทุกที่ที่มันที่มันมันไม่ควรขึ้นไอ้ที่เราอยากให้มันขึ้นมันไม่ขึ้นเช่นบนหัวเนี่ยมันไม่ขึ้น น่าจะเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยค่ะแล้วก็กรรมพันธุ์ก็เลยทำให้แบบ เป็นคนขนดกบางที่และเป็นคนจรจัดด้วยนะคะ <laughs> ชีวิตจริงคือเป็นคนจรจัด อืม ออเดอร์เข้าดีเลย
อืม
ขายในในนี้ด้วยนะคะคุณขาสามารถไปสั่งซื้อกันได้
ใครอยากได้ราคาส่งใครอยากได้ราคาเป็นแม่ค้าได้ก็ แอปสีฟ้า
แม่เอาจริงนะพระที่แม่แชร์คนอยากไปบวชเยอะมาก เออให้ระวังดีๆนะคะดูดีๆดูกันดีๆดูกันนานๆดิฉันไม่แบบไม่อยากไปใส่ร้ายป้ายสีใครแต่ว่าเวลาศรัทธาอะไรอ่ะศรัทธาไปพร้อมกับการที่เราตั้งคำถามและตรวจสอบไปด้วยเพราะเราเป็นคนพุทธ เราเป็นคนพุทธดิฉันจะถือหลักว่าบูชาพระพุทธ บูชาพระพุทธยึดพระธรรม นับถือพระสงฆ์ เออถ้าจะยึดอย่าไปยึดพระสงฆ์ให้ยึดพระธรรมแต่พระสงฆ์ก็นับถือได้ถ้าท่านปฏิบัติดีเรานับถือบูชาเราพระพุทธ พระพุทธเจ้าบูชายังไงก็ไม่ผิดหวังนะคะท่านไม่มาหลอกมาลวงเราแน่นอนท่านไปรินิพพานไปแล้วใช่ปะล่ะเออแต่ว่า ดิฉันแชร์มาไงวันเนี้ย ดิฉันแชร์มา มีทนายประจำตัวก็ช่างเลยค่ะดิฉันไม่สน ดิฉันไม่สนหรอกมีก็มีไปดิฉันไม่ได้ไปใส่ร้ายใส่ความเขานี่ ข้อมูลเขาก็เป็นเพจเขามาจากลูกศิษย์เขาทั้งนั้น <laughs> ลูกศิษย์เขาเป็นคนเอาลงดิฉันก็เอามาโพสต์อีกทีดิฉันก็เอามาแชร์ตั้งคำถามว่าอ๋อเหรอคะ <laughs> ผิดตรงไหนคะ <laughs> อ๋อเหรอคะอืม ข้อมูลเอามาจากไหนก็เอามาจากลูกศิษย์เขาเป็นคนโพสต์เองแล้วเราเป็นคนพุทธเรามีสิทธิ์ตั้งคำถามค่ะอย่าไปกลัว เราวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต ไปกลัวทำไม นี่ก็แย่สิคะศาสนาจะอยู่ยังไงแล้ว เราไม่ได้เออถ้าเราใส่ร้ายใส่ความเขาก็ว่าไปอย่างใช่ไหมล่ะ เราก็ตั้งคำถามได้ถ้าอย่างรูปอย่างอะไรเขาเอามาโพสต์อย่างเงี้ย อ้างว่าเออนี่ของพระธาตุเราไม่เชื่อเราก็ตั้งคำถามได้ค่ะ ก็ฉันไม่เชื่อฉันก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามส่วนใครจะเชื่อก็เชื่อไปสิ
ใช่
คุณจะว่าจริงก็เรื่องของคุณแต่ดิฉันเป็นคนพุทธอ่ะในฐานะที่คุณเป็นพระสงฆ์ในศาสนาพุทธแล้วคุณอ้างว่าคุณเป็นอย่างนี้ดิฉันเป็นคนหนึ่งฉันมีสิทธิ์ตั้งคำถามไหมคะมีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อไหมมี อืม ใช่ไหมล่ะ โอ้ยพี่เตี้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนี้โซเชียลเข้าถึงทุกวงการใช่ค่ะถ่าย TikTok มาก็เจอทุกวันดิฉันไม่อินด้วยหรอคะ <laughs> พอสงสัยก็โมโหใส่นั่นแหละค่ะอืม ตั้งคำถามดีๆ อาจจะไม่ชอบมาพากลก็ได้นะคะอันนี้ที่ฉันไม่ได้พูดถึงเจาะจงนะคะที่พูดถึงทุกที่เลยศรัทธาอะไรก็ศรัทธาไปพร้อมกับปัญญา ศรัทธาไปพร้อมกับการที่วิพากษ์วิจารณ์ไปด้วยตรวจสอบไปด้วย อืม เหมือนที่มีคนโพสต์ไงดิฉันชอบมากเลยว่า เดี๋ยวนี้มันมีมันมีด้อมไหมฮะด้อมแล้วเดี๋ยวด้อมเดี๋ยวนี้มันลามไปถึงนักการเมืองแล้ว นักการเมืองเขาก็มีด้อมนะเช่นด้อมส้มด้อมแดงด้อมเหลืองอะไรก็ว่าไปอันนี้ไม่ดีนะคะ เราชื่นชอบพรรคการเมืองได้เราชื่นชอบนักการเมืองได้แต่อย่าไปมองว่า นักการเมืองคือดาราไม่ใช่คือเซเลบไม่ใช่นะคะ นักการเมืองคือคนที่อาสาเข้าไปทำงานรับใช้เรา ฉะนั้นเวลาเรามองนักการเมืองเราก็มองเขาในฐานะว่าเออเขาอาสาไปทำงานและเราชื่นชอบเขาเพราะว่าเขา อะไรอ่ะ เขาอาจจะเคยให้คำมั่นคำสัญญาหรือรับปากเราว่าเขาจะทำนู่นทำนี่เข้าไปแล้วเขาจะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งนู้นสิ่งนี้เราก็เลยแบบชื่นชมเขาเพราะคำมั่นสัญญาแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเข้าไปทำหน้าที่แล้วเขาไม่เป็นแบบที่เขาให้คำมั่นสัญญา หน้าที่ของเราคือจัดการค่ะ วิพากษ์วิจารณ์มันทวงถามมันเอาไหนว่าจะทำอันนี้ทำไมไม่ทำ โกหกเหรอ ตอนหาเสียงพูดไว้อย่างหนึ่งไอตอนเข้าไปเป็นรัฐบาลทำอีกอย่างหนึ่งอ่ะอันเนี้ยไม่ได้ เอออย่าไปมองว่านักการเมือง คือดาราเซเลบไม่ใช่นะวันนั้นไปคุยกับวันนั้นไปคุยกับพี่ช่อล่าสุดไปดูเลยรายการแย่งซีนเนี่ย on วันเนี้ย พี่ช่อก็พูดอย่างนี้เหมือนกันนะพี่ช่อบอกว่าไม่เห็นด้วยเวลาที่แบบคนประชาชนมองนักการเมืองเป็นเซเลบเป็นดาราในมุมหนึ่งเธอบอกเธอไม่เห็นด้วยเพราะว่านักการเมืองไม่ใช่ดารานักการเมืองเข้าไปก็คือเป็นเข้าไปในฐานะเป็นตัวแทนผู้แทนราษฎรเข้าไปทำงานนะคะฉะนั้นก็ เวลาเรามองนักการเมืองก็ให้มองว่าเขาเป็นคนเข้าไปทำงานไปทำหน้าที่ฉะนั้นนอกจากการชื่นชมในตัวเขาก็ต้องมองหน้าที่ที่เขาทำด้วยว่าทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่าถ้าทำได้ดีเราก็ support สนับสนุนเช่นลงเลือกตั้งอีกเราก็เลือกเขาอีก ไปแต่ถ้าเข้าไปแล้วไม่ทำอย่างหลายๆคน จัดการค่ะเออเราต้องให้บทเรียน ในฐานะที่เราเป็น เป็นเจ้าของหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่เรามอบให้เขาไปนะคะเออประชาธิปไตยมันไม่ได้จบแค่หน้าคูหาการเลือกตั้งนะคะ ประชาธิปไตยที่แท้จริงกระบวนการประชาของประชาธิปไตยที่แท้จริงมันจะเริ่มต้นต่อเมื่อคนที่เราเลือกเข้าไปทำงานเริ่มทำงานนั่นแหละมันจะเริ่มต้นและเราก็ต้องตรวจสอบ นะคะอย่าให้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่ ที่เราให้เขาไปมันไปเปล่า หรือให้ไปแล้วก็ให้ไปเลยไม่ใช่ค่ะเหมือนเรื่องเดียวกันเลยทำบุญก็เหมือนกัน ทำบุญบริจาคแล้วก็อย่าคิดว่าเออให้แล้วแล้วไปคนไทยจะมีนิสัยแบบเนี้ย ให้แล้วแล้วไปไม่ได้ค่ะนั่นมันเป็นแบบมักง่ายไม่ว่าจะเป็นกับเรื่องการเมืองหรือเรื่องศาสนาแบบเดียวกันเลย ให้แล้วก็ต้องตาม ตรวจสอบ พระก็เหมือนกัน ต้องตรวจสอบค่ะ เออไม่งั้นเขาก็ได้ใจสิ ไม่งั้นเขาได้ใจเดี๋ยวเขาก็ดูถูกเรา อืมพระก็ดูว่าเราโง่บริจาคอย่างเดียวนักการเมืองก็ดูถูกเราว่าเราโง่ให้สิทธิ์ให้เสียงอย่างเดียวอย่าให้เขาดูถูกเรา